จับคอร์ดทาบและบอร์ดแก้ด้วยวิธีนี้ครับ เพียงแค่เล่นสองคอร์ดนี้เท่านั้นก็สามารถเล่นคอร์ดทาบได้แล้วนะครับ ก็จะมีคอร์ด B minor G major สำหรับผู้ฝึกเบื้องต้นนะครับ วิธีการก็คือให้เล่นสองสายก่อนนะครับ สายที่หนึ่งกับสายที่สองในเฟสที่สองนะครับ แบบนี้นะครับ ให้นิ้วอยู่ระหว่างใกล้ๆเฟสนะครับ เมื่อได้เสียงนี้แล้วนะครับ ก็ให้เพิ่มเป็นสายสามนะครับ เมื่อได้เสียงนี้แล้วนะครับ เพิ่มเป็นสายสี่ แล้วก็เพิ่มเป็นสายที่ห้า หัวใจของการฝึกคอร์ดทาบนะครับ อยู่ที่นิ้วโป้งนะครับ ให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่คือหัวใจในการจับคอร์ดทาบนะครับ ให้ช่วยกันบีบนะครับ แรกๆนะครับ ของผู้ฝึกเริ่มต้นนะครับ ก็ให้ใช้นิ้วกลางนี้มาประคองก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เรียงนิ้วตามฟอร์ม B minor เลยนะครับ เช็คสายแบบนี้นะครับ ฟอร์มต่อมานะครับ เป็นฟอร์ม G นะครับ ก็เริ่มต้นที่สองสายที่ช่องสามนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับ นิ้วโป้งนะครับ เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โดยใช้นิ้วกลางมาช่วยทาบด้วยนะครับ ช่วยกดนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เรียงฟอร์ม G major เลยนะครับ แบบนี้นะครับ รวมกันนะครับ เมื่อได้แล้วก็ฝึกแบบนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แค่นี้ก็จะได้คอร์ดทาบเอาไปเล่นเพลงที่มีคอร์ดทาบได้ง่ายดายแล้วนะครับ เทคนิคการเล่นกีตาร์ง่ายๆยังมีอีกเยอะ กดติดตามกดแชร์ไว้นะครับ ขอบคุณครับ